เข้าเรื่องยายจำลองนิดนึง สรุปนะครับวันนี้ท่าน อัยการท่านมีความเห็นสั่งฟ้องในคดี หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นะครับนะครับโดยมีการอ้างคำพูดต่างๆของป้าจำลอง นะครับของผู้เสียหายซึ่ง ฟังไม่ค่อยได้เลยครับในหูผมเนี่ย รวมทั้งมันมีบางข้อความน่าจะเป็นเท็จ นะครับมีบางข้อความน่าจะเป็นเท็จ ซึ่งเดี๋ยวผมจะตรวจสอบคลิป นะครับน่าจะเป็นเท็จ นะครับกรณีนี้ถ้าหากเป็นเท็จคุณต้องรับผิดชอบเหมือนกัน นะครับคุณก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน ยุติเถอะครับแค่นั้นเองนะครับ วันนี้ผมนั่งกับยายจำลองครับตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามโมงเย็น อยู่ในห้องควบคุมตัวใต้ถุนศาล กินข้าวกับยายจำลองในห้องควบคุมนั่นนะครับข้าวกล่องคนละกล่อง นะครับก็ไม่รู้ทำไง คือทางตำรวจก็บอกเอ้ยทนายไม่ต้องอยู่หรอก เดี๋ยวนายประกันก็คงจัดการให้ นะครับ ผมก็บอกว่าพี่ครับ กำลังใจสำคัญมากนะครับคนบางคนถ้าเห็นหน้าทนายนั่งอยู่มันอุ่นนะ มันอุ่นใจนะครับทุกท่านนะ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยอยู่เป็นเพื่อน นะครับอยู่เป็นเพื่อนจนกระทั่งเสร็จสิ้นจนกระทั่งเอาตัว ป้าจำลองออกมา ต้องขอชมเชยนะครับนายประกันคุณนิชาภา นะครับที่เป็นคนที่มีความน่ารักมากเป็นนายประกันที่มีความเอาใจใส่ลูกความมาก ของบริษัทสินมั่นคงนะครับซึ่ง คุณนิชาภาอยู่จนกระทั่งเอาตัวยายจำลองออกมาครับไม่เคยไปไหนกินข้าวก็กินกันอยู่ในนั้น นะครับเพราะนั้นตรงนี้ผมขอชมเชยคุณนิชาภานายประกันของบริษัทสินมั่นคงนะครับนะสินมั่นคง แล้วก็ คดีของป้าจำลองเนี่ยนะครับก็จะมีการ นัดคุ้มครอง นัดคุ้มครองสิทธิ์ สิบหกพฤศจิกายนครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางผู้เสียหายจะ มีความอารมณ์อร่วยลอมชอมนะครับมาถอนฟ้องก็ได้ ถ้าไม่สะดวกจริงๆลองติดต่อผมดูนะครับผมยินดีนะครับขอเถอะครับ นะไอ้ที่ขอนี่ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกครับคืออยากให้ทุกท่านนะรักกัน เป็นคนบ้านเดียวกันอะไรที่ปล่อยวางได้อโหสิกรรมกันได้ขอเถอะครับแต่ไม่ใช่ยายจำลองขอนะครับทนายสมเกียรติขอครับ เพราะผมคิดว่าถ้าเดินกันไปนานๆเดินกันไปยาวๆนะครับเดี๋ยวจะมีคน ต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่าง อย่าเลยครับเชื่อผมเถอะครับ ผมตรวจสอบพยานหลักฐานแล้วนะครับบางอย่างด้วย นะครับได้ดูพยานหลักฐานอะไรบางอย่างแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ คดีนี้เนี่ยนะครับศาลท่านเองเนี่ยนะครับ ศาลท่านเองท่านได้ดูสำนวนแล้วท่านก็บอกว่าเอ๊ะจริงๆมันเป็นคดีที่ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไร นะครับเป็นคดียอมความได้ทำไมถึงไม่คุยกันทั้งๆที่บอกว่าเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน ผมก็บอกจริงๆเราก็อยากคุยนะครับแต่ยังไม่มีโอกาสได้เจอกัน นะครับถ้ามีโอกาสก็อาจจะให้ศาลมีหมายศาลไป นะครับเรียกตัวผู้เสียหายมาที่ศาลพร้อมๆกัน มาคุยกันต่อหน้าศาล นะฮะเพราะฉะนั้นทุกท่านครับขอให้สบายใจครับคดีป้าจำลองเป็นเรื่องเล็กมาก ถ้าเทียบกับคดีลุงพลนี่นะโอ้ย คดีลุงพลนี่ รุนแรงหรือเขาเรียกว่าอะไรครับเครียดกว่าสิบกว่าเท่า คดีป้าจำลองเนี่ยคือคดีเด็กๆครับเพียงแต่ว่ามันเสียเวลาครับ นะครับไม่ได้ว่ากลัวหรอกครับหรือว่าคิดว่าตัวป้าจำลองจะต้องไปติดตะลงตารางหรอกครับมันมัน มันเป็นคดีที่มันมันลกศาลเปล่าๆครับอยากให้ทุกท่านลองชมกัน นะฮะ แล้วก็ วันนี้ได้เห็นน้ำใจลุงพล นะครับได้เห็นน้ำใจของลุงพลที่อยู่กับเพื่อนหรืออยู่กับสหายจนกระทั่งวินาทีสุดท้าย จริงๆผมก็บอกลุงพลว่าไม่ต้องอยู่ก็ได้ลุงพลบอกไม่ได้ไม่ได้ทำนองว่าสหายลุงพลต้องอยู่ด้วยกัน นะครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็ออกมากอดกัน มีการให้ดอกไม้กันที่หน้าศาลนะครับให้กำลังใจกันและกันอันนั้นก็เป็น เป็นความน่ารักนะครับของกลุ่มยูทูบเบอร์นะครับเหนื่อยรอ ไอ้ที่ออกมาช้าเพราะเจ้าหน้าที่ลืมช่วงเช้าก็ลืมว่ามีสำนวน มีสำนวน ของยายจำลองอีกสำนวนหนึ่งลืมเสนอศาลครับพี่น้อง โอ้โหเกาหัวเลยผม นะฮะ นะครับแทนที่จะได้ออกตอนเที่ยงครับกลายเป็นออกช่วงบ่ายนะครับ อ่าเป็นกรณีศึกษาค่าครับผมนะฮะ แล้วก็พี่ๆตำรวจที่อยู่ในห้องควบคุมก็น่ารักมาก นะครับวันนี้ผมก็ซื้อข้าวเลี้ยงผู้ต้องขังที่อยู่ในห้องควบคุมตัว แล้วก็ซื้อน้ำเลี้ยงเขาทำบุญทำบุญทำกุศลไป นะครับทุกท่านครับนะฮะ คดียายจำลองไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับขอให้ทุกท่านวางใจ นะครับการประกันตัวเป็นเรื่องระบบของศาล นะครับเพราะนั้นก็ขอให้จบที่ศาลนะครับแล้วก็อยากจะให้ทางผู้เสียหายเขาคิดได้ แล้วก็ ลดละเลิก การจองเวรจองกรรมกัน เชื่อผมเถอะครับไม่มีใครได้ดีจากการจองเวร นะครับไม่มีใครเจริญจากการจองเวร นะครับถ้าปล่อยวางได้อยากให้ปล่อยวางนะครับ นะครับอยากให้ปล่อยวางนะครับแล้วก็ มาทำความตกลงความเข้าใจกัน ดีกว่านะครับคุณ นะครับดีกว่านะครับน้องเชื่อผมเถอะครับ นะครับผมไม่เข้าข้างใครทั้งนั้นแหละครับคือเพียงแต่อยากจะบอกว่าถ้าหากคุณเดินต่อไปแล้วถ้าเกิด คดีพลิก หรือเดินต่อไป แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างขึ้นมามีการเบิกความเท็จมีการ เอ่ออะไรก็ตามที่เป็นข้อกฎหมายขึ้นมาอีกเนี่ยก็ฟ้องกันไม่รู้จักจบจากสิ้นครับทุกท่าน นะครับก็เลยอยากจะฝากบอกไปว่า ยุติได้ก็ยุติเถอะ นะครับ นะฮะ วันนี้ยายจำลองได้รับบทเรียนครับไม่ต้องห่วงครับนะนี่ได้รับบทเรียนมากเลยครับจริงๆมันมีประเด็นลึกกว่านั้นอีกเยอะเลยครับที่ผมขออนุญาตไม่พูดนะฮะขออนุญาตไม่พูด นะครับ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ พี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ ต้อง เอากรณีของยายจำลองเป็นกรณีศึกษานะครับ ใช้ตัวย่อก็ได้ครับ ยายจอยายกอยายอ ยายสออะไรก็ได้แล้วแต่ครับไม่จำเป็นต้องไปใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นหมิ่นประมาทเขานะครับต้องระวังนะฮะ แล้วพอเป็นปัญหาเนี่ยเห็นไหมครับถึงแม้เราบอกเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำแต่เราก็ต้องเดินทางมาศาล นะฮะ นะครับเราก็ต้องเดินทางมาศาลเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินทั้งทองเสียอารมณ์เสียเสียเสรีภาพ นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยอยากจะฝากเตือนไปให้ทุกท่านได้คิดกันแล้วกัน นะครับอืม อ่ะทักทายนิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะอันนี้คือเหตุการณ์ในปัจจุบันเลื่อนไปวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ เลื่อนไปสิบหกพฤศจิกายนครับนะฮะคือวันนี้เนี่ยบังเอิญมาก ผมเดินทางมาศาลใช่ไหมครับมาดูแลยายจำลองเจอร้อยเวรที่กกตูมครับ เห็นลับๆล่อๆเอ๊ะมายื่นเอกสารขออะไรนะ ผมสงสัยเฉยๆนะมาขอหมายจับนะ ผมสงสัยว่ามาขอหมายจับหรือเปล่าผมไม่รู้นะ คดีไหนผมไม่รู้นะ แต่ผมได้ยืนคุยกับพี่เขานะ ผมยืนคุยกับทางพนักงานสอบสวนนะครับว่า ขอให้พี่ดำเนินการไปตามกฎหมายโดยเร่งด่วนนิดหนึ่งเพราะว่าคดีนี้ผ่านมาสี่เดือนห้าเดือนแล้วจะเลื่อนอะไรกันนักหนา นะครับขอให้ทำตามกระบวนการได้แล้วนะครับ นะครับไม่งั้นเดี๋ยวพนักงานสอบสวนอาจจะเดือดร้อนเองเพราะว่าการดึงสำนวนไว้นานเกินไปเนี่ยพนักงานสอบสวนจะโดนตำรวจทางอ่าทางผู้การจังหวัดหรือทางภาคเขาเล่นงานได้นะครับ ผมก็บอกเขาไปแล้วนะฮะว่าช่วยออกหมายก็ออกหมายไปแล้วก็พาตัวมาส่งแบบยายจำลอง เขาจะประกันตัวสู้คดีนานแค่ไหนก็ว่ากันไป นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะไปตามอีกว่าตกลงแล้วสรุปแล้วมีหมายจับใช่ไหม นะครับถ้ามีหมายจับเดี๋ยวจะมาบอกครับนะ